ครับก็สวัสดีไอ้เต้าคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DNT Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม บันทึกลับสามก๊ก ในวันนี้ผมก็เข้าเกมเพื่อมาดูว่าแพ็กเกจใหญ่ฮาโลวีนมันรับได้หรือยังนะ โอเค ตอนนี้เราก็ไปเปิดของขวัญวันฮาโลวีนกันก่อนเลย รวมโชคดีนะครับผม โอเคก็จะเป็นการทำภารกิจเราให้ครบเนาะ เพื่อที่เราจะได้ทองมาทั้งหมด 2,888 นะ โอเค ก็มีเวลาให้เราทั้งหมด ประมาณ 20 กว่าวันเนาะ 21 วันนะครับผม เราก็กดเข้ามาดูที่ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะ จะรับได้หรือยังเอ่ย โอเค ตอนนี้ก็ แพ็กเกจใหญ่ก็รับได้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้รับก็สามารถไปรับกันได้นะครับผม เรียกได้ว่าแจกหนักจริงๆนะ โอเค เราก็ทำการรับไปเลยนะครับ ในของรางวัลก็จะมีอุปกรณ์สีรุ้งด้วยนะ ซึ่งสำหรับสายฟรีเนี่ยหายากมากๆเลย เมื่อกี้ได้ฉายามาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปใส่ฉายากันก่อนเลยนะ ก็สวมใส่ไปเลยครับผม โอเค ต่อไปเราก็มาเปิด กล่องอุปกรณ์ขั้น 4 กันนะครับผม เราก็มาลุ้นกันว่าจะได้ status เป็นอะไรนะ ส่วนตัวผมอยากได้เป็นโจมตีไม่ก็ HP นะ โอเค เราก็ไปทำการเปิดกันเลยนะ จะได้เป็นอะไรมาลุ้นกัน โอ้โห ป้องกันป้องกันทั้งนั้นเลยนะ แห้งจัดเลยนะทุกคน ต่อไปก็เปิดอุปกรณ์สีรุ้งเนาะ ที่เราจะเอาก็ต้องเป็น เคียวเทพอยู่แล้วเนาะ ที่บวกพลังโจมตีนะครับผม โอเค เราก็กด แลกไปเลย เดี๋ยวเราไปใส่อุปกรณ์ให้กับเจ้าตัวแม่ทัพของเราดีกว่านะ อุปกรณ์สีรุ้งนี้ผมก็จะใส่ให้ กับลิปโป้นะครับผม โอเค เราก็ใส่ให้กับ ลิปโป้นะ เราก็ทำการเปลี่ยนเลย ได้บุพเพมาด้วยนะครับผม พลังก็ลดไปเยอะอยู่นะ ส่วนอุปกรณ์ทองของริปโป้จะใส่ให้กับเจ้าตัวโมโตจิกะแล้วกันนะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเลยครับผม โอเค ต่อไปเราก็ทำการรีบอร์นอุปกรณ์แดงนะครับผม เพื่อที่จะได้นำทรัพยากรเก่าที่อัพอุปกรณ์แดงไปอัพอุปกรณ์สีรุ้ง โอเค ต่อไปเราก็มาอัพเลเวลของอุปกรณ์สีรุ้งกันต่อนะครับผม ก็กดอัพไปเลยครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นสกัดเนาะ ก็ทำการสกัดไปเลย ต่อไปก็แกะสลักเนาะ โอเค ต่อไปก็หลอมพลังนะครับผม เราก็ได้เศษจากการรีบอร์นเมื่อกี้มานิดหน่อยเนาะ ก็ทำการกดอัพเลยครับ โอเค ต่อไปก็หลอมยานเนาะ กดอัพทั้งหมดไปเลย โอเค ต่อไปเราก็จะมาสวมอุปกรณ์ขั้น 4 ให้กับสัตว์เทพเนาะ โอเค ที่จริงผมอยากให้เป็นเจ้าตัวพยัคฆ์เพลิงนะ แต่ว่าผมใส่ให้เป็นแรดสถานพิภพดีกว่าเนาะ โอเค เพราะว่าของเก่ามันเป็นสีแดงเนาะ ตอนนี้ก็ใส่สีทองให้มันนะ พลังก็เพิ่มมาเยอะอยู่ ก็ทำการอัพเลเวลไปเลยครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปรับแพ็กใหญ่ฮาโลวีนกันนะ